สวัสดีครับ สำบายดีครับพี่น้องแฟนครับ พบกันในคลิปนี้ พ่อใหญ่ปี ก็มีสาระดีๆนะครับ มานำเสนอฝากท่านผู้ชมพี่น้อง พบกับเกษตรบ้านๆเกษตรมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวจะมาพี่น้องทุกท่าน ทุกคนนะครับท่านผู้ชมทุกคนครับมาตรวจเบิ่งเชื้อ อี เอ็ม เนาะ ว่าผลงานที่เราทำไปครับขยายเชื้อ อี เอ็ม ไว้หรือว่ามักน้ำ อี เอ็ม มักน้ำจุลินทรีย์ไว้ใส่นี่ มันเกิด ปฏิกิริยาหรือว่ามีผลตอบสนองจังใดบ้างแน่แล้วไปเบิ่งกันที่ชุดแรกเนาะครับ ที่ผมขยายไว้ นี่คือชุดแรกนะครับสี่ขวดนี่ เป็นหัวเชื้อ อี เอ็ม ของบริษัทโกลเด้นเนาะพี่น้องเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จครับ มีฝ้ามีอากาศมีฟองขึ้นมาแล้วครับ แสดงว่า เชื้อจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตอยู่ในอาหารครับทำปฏิกิริยา เกิดการแพร่ขยายพันธุ์เกิดการปล่อยก๊าซ นี่ครับเนี่ย ทำให้ในขวดนี่เนาะครับมีก๊าซมีหยังออกมา ลองฟังเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะว่ามีเสียงก๊าซอีหลีบ่ นี่บ่มีแล้วครับเพราะว่าผมปล่อยไป ประมาณจากชั่วโมงนี่แหละ แต่ว่าฟองอากาศหรือว่าฝ้าต่างๆก็ยังขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง ถือว่า ประสบผลสำเร็จเพราะว่าตัวนี้นะครับพี่น้องได้เก้ามือแล้วเนาะตัวนี้ ได้เก้ามือเต็มๆแล้วจากสิบเอ็ด สิบสองมือนี่จะเอาไปใส่ได้ละ ส่วนตัวที่สองที่ผมทำไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นสูตร น้ำหมัก ฆ่าเชื้อราน้ำหมัก อี เอ็ม ฆ่าเชื้อรานะครับคืออยู่ในกระติกนี่แหละครับเนี่ย ตัวนี้ได้แล้ว สี่มือสี่มือเต็มๆเฮ็ดวันที่สิบสองเนาะมื้อนี้ก็วันที่สิบหก ตอนนี้ก็ เบิ่งลักษณะมันเป็นจังไดแน่แล้วครับเพราะว่าตัวนี้มันมีส่วนผสมคือ เหล้าขาวเราก็ น้ำส้มสายชูเนาะ บวกกับไอ้ อี เอ็ม ก็ยังบ่ทันมีปฏิกิริยาเนาะพี่น้องเนาะ เชื้อจุลินทรีย์ยังบ่ทันได้ขยายตัวแต่ว่ามันมีอีกส่วนหนึ่งนะครับมันเหลือจากกระติกเนาะผมเฮ็ดหลายไปแน่ นี่เป็นหัวเชื้อ ฆ่าเชื้อราคือกันเนาะสูตรฆ่าเชื้อรามีเหล้าขาวมีน้ำส้มสายชู ก็เริ่มมีปฏิกิริยาขึ้นมาแน่แล้วครับมีฝ้าขึ้นมาอยู่เนาะนะครับ แสดงว่า มันคงจะได้ผลอยู่ครับเนาะ เขย่าเบิ่งก่อนพี่น้องเป็นจังได อืมเพราะว่ามื้อนี้วันที่ สี่ สี่แล้วรู้สึกนิ่งเงียบอยู่ เดี๋ยวรออีกจักหน่อยครับ มันอาจจะ ยังไม่ทันได้ขยายตัวเนาะอันนี้เป็นหัวเชื้อ อี เอ็ม ของ คิว ซี นะพี่น้อง อืม ถ้ามันว่าผ่านแสดงว่าหัวเชื้อ อี เอ็ม ตาย เอามารอดูอีกครับ อีกจากสี่หามือเจ็ดมือ ส่วนตัวนี้ครับพี่น้อง ไฮไลท์ไคลแม็ก ตัวนี้คือสูตรเอาไปบำรุงต้นยางพ่นต้นยางเพื่อเพิ่มปุ๋ยเพิ่มยางเพราะว่าตัวนี้ผมใส่ปุ๋ยเกล็ดเข้าไปน้ำ ปุ๋ยเกล็ด ใส่ไปสองกิโลเนาะสูตรยี่สิบห้า ห้า ห้านี่แหละครับปุ๋ยเกล็ด เอ็น พี เค โห สุดยอดเลยพี่น้อง ตัวนี้ถือว่าผ่านครับนี่ เกิดฝ้าเกิดฟอง ถือว่าสุดยอดมาก ตัวนี้ก็มีหัวเชื้อ อี เอ็ม ปุ๋ยเกล็ด แล้วก็กากน้ำตาล แค่สามอย่างเนาะครับพี่น้องตัวนี้ แต่ว่าหัวเชื้อนี่มันเป็นสองบริษัทได้พี่น้องตัวนี้ มันเป็นของบริษัท Quality กับบริษัท คิว ซี ผสมกันเนาะ ตัวนี้ รู้สึกว่าตัวนี้นี่โอ้โอเคเลยครับประสบผลสำเร็จพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับผม สุดยอดกลิ่นหอมเลย หอมกากน้ำตาลครับ ตอนนี้เชื้อจุลินทรีย์เดินดีครับตัวนี้ เริ่มเดินแล้วจาก สิบสอง สิบสามมือเอาไปใส่ได้ไปพ่นต้นยางเอาไปผสม น้ำเนาะ พ่นต้นยาง ในใจผมคิดไว้นี่คืออัตราส่วนหนึ่งลิตรของน้ำหมักนี่ครับผสมน้ำอีกยี่สิบลิตร อยู่นี่ก็ห้าสิบลิตร ผสมน้ำยี่สิบลิตรจะจะได้ประมาณจากพันลิตรเนาะ สีดยางก็ได้ประมาณพันกว่าต้นหรือสองพันต้นพุ่นละครับ ผู้ใดสีดน้อยสีดหลาย ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้ รวมๆเราได้แค่สามมือเต็มๆนึงได้พี่น้องเนี่ย ถือว่าเชื้อเดินดี เชื้อทำงานดี หรือว่าเป็นที่หัวเชื้อก็ยังบ่ฮู้เนาะเพราะว่าตัวนี้มันผสมสองหัวเชื้อได้พี่น้องสองบริษัทคือ Q คิว ซี กับ Quality แต่ว่าตัวนี้นี่มันผสม ของบริษัท คิว ซี เนาะเดี๋ยวรอเบิ่งอีกจักหน่อยครับว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาบ่เนาะ มื้อนี้ก็วันที่สี่เต็มๆของไอ้ สูตรขาเชื้อเนี่ย ตัวนี้คือกันครับของโกลเด้นเนี่ยประมาณวันที่หกพุ่นนี้ครับมันค่อยมีฟองนี่เนาะ เพราะฉะนั้นก็รอเบิ่งกันครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตนะครับพี่น้องเนาะอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้ำหมักจุลินทรีย์ ที่ผมได้ทำไว้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนครับที่เข้ามารับชม มีข้อติชม มีข้อแนะนำก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ เกษตรกรมือใหม่หรือว่า พ่อใหญ่ปี เพิ่งสิมาทำเนาะความรู้บ้านๆจังใดก็แนะนำบอกกล่าวกันได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขครับ แล้วพบกันใหม่ครับในครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ